วัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox กล่อง Twinkle Twinkle นะครับ ของค่าย Pop Mart นะนี่ มันคือน้องดาวอ้วนของเรานี่เองหนึ่งกล่องจะมี 9 แบบนะครับ 9 แบบนี่ครับแล้วก็มี1 secret นะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูว่าเราจะได้ตัว secret หรือเปล่า แกะเลยไหมครับ นี่ด้วย นี่โอ้โหนี่ โอ้โห นี่นะครับ9กล่องเห็นไหมสวยงาม ชิปนี่เห็นไหม เดี๋ยว ประวัติของ Twinkle Twinkle นี้นะครับมันก็คือดาวน้อยๆบน ระบบสุริยะจักรวาลมากมายอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ กล่องที่1กล่องตรงกลางไป มีคนรอลุ้นอยู่ด้วย นี่
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไอ้ Heartbreak Harmony ป่ะ
Heartbreak Harmony นี่โหน่ารักเนาะ ดูดิ คือสีมันสวยมากครับแล้วก็วัสดุมันดูดีมาก นี่ Heartbreak Harmony นี่ครับการ์ดนะครับ
เขามีโปสการ์ด เขาบอกถ้าเกิดสั่งจาก Pop Mart ไทยมันจะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิด หิ้วมาจากจีนมันจะเป็นภาษาจีน
นี่น่ารักเลยทีเดียวนะครับ
Heartbreak Harmony
ข้างหลังก็มี signature อะไรสวยนะ
อืม
ลุ้น secret นะครับนี่ไปเราไป
ขี่ต่อ
กันแบบ ค่อยๆไปครับไม่รีบอันนี้ ไปนะครับว่าเราจะได้อะไร โอเคอ๋อ
Dreamcatcher
ราชาจอมหาวนะครับนี่เขาจะมีติดตรงนี้มีลูกสมุนไหม
มีเขามี
เฮ้ยมีสมุน
Dreamcatcher อยู่
นี่ใช่ไหมคืออะไรอ่ะ
ใช่ Dreamcatcher ไงที่เอาไว้ดักจับฝันอะ
อ๋อนี่คือเป็นตัวดักจับความฝันร้ายเหรอ อ๋อนี่ เอ้ยทำดีอ่ะ นี่ครับ ทำดีมากเลย นี่การ์ดเขา สวยงาม ด้านหลังเขียนว่า Sleeping Nightmare Far out of sight เห็นไหม ไปกันต่อน่ารักทุกตัวสีเขาน่ารักทุกตัวบอกเลยจริงๆนะครับ วันนี้ลูกพี่ผมอันนี้เป็นของขวัญวันเกิดลูกพี่ผมนะแต่ว่าผมมาเอามาแกะ ไปกันต่อครับ ชอบเวลาแกะ feel มันแบบ feel ดีครับทุกคน ดูนะครับทุกคนแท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 นโอ้สวย
Magic
เมจิกใช่ไหม
ใช่
เมจิกนี่มีความหมายยังไงนะดูสิครับ
ต้องถือคาถาให้เขาถือคาถา
อ๋อนี่เขาชื่อเมจิกครับผมตัวเขาชื่อเมจิกก็คือเป็นพ่อมดใช่ไหมเป็นดาวอ้วนพ่อมดเดี๋ยวใส่อาวุธให้เขาก่อนนะครับทุกคน ดาวอ้วนพ่อมด นี่เขาถืออย่างนี้ นี่ นี่ โอ้ น่ารักเลยทีเดียวครับ สวยงามนะ สวยมากนี่การ์ดเขานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ คือ ตัวละครน้องก็สวยมาก ไปครับ นี่ ไป รอใครสักคน รอคุณนี่แหละ รอคุณหลับอยู่ อู้น่ารักอะ
อ่านจะเป็น
แต่ละตัวคือสีอะ แล้วก็ การทำของเขาอะสวยมากเลย นะสี่ตัวแล้วน่ารักทุกตัวนี่การ์ดเขา เดี๋ยวแกะตู้ไปรษณีย์ให้น้องเขาด้วย น้องดาวอ้วนตัวที่สี่นะครับทุกคน นี่ ตู้จดหมายเขาก็น่ารักทุกอย่างมี detail ตู้จดหมายไว้ตรงนี้โอเคตอนนี้ไลฟ์คนดูอยู่ 2,000 คน ไปกันต่อครับ กล่องที่ 5 ดูตัวต่อไปว่าเราจะได้อะไร
Secret
เรามาลุ้น secret กันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่สวย มีสตรอเบอรี่ด้วย ข้างหลังเขาเขียนว่า oh my อะไรเนี่ย charming อะไรสักอย่างเนี่ยครับ อ่ะ ดู
ตัวไหน
นี่
อุ้ย Where is my brain
Where is my brain อ๋อ ที่ตัวนี้ที่เราต้องการใช่ไหม
ใช่
ก็คือเขาตามหาสมองของเขาอยู่นะครับ
มันต้องมีเพื่อนสมองเล็กเขาด้วยหรือเปล่า
นี่ เดี๋ยวดูก่อน
ไปโฟกัส
ไม่โฟกัส เนี่ย เห็นไหมเขาตามหาสมองเขาอยู่ เดี๋ยวเราดูที่สมองเขาอยู่ในกล่องไหมนะครับ สมองหายอ่ะ เจอแล้ว brain brain น่ารักด้วย brain น่ารักด้วย brain มีขาด้วย ก็เลยเดินหนีเขาได้ไง น่ารักมาก นี่ brain น่ารักมากเลย สมองฉันหายไปไหน แต่ความจริงสมองเขาอ่ะก็คือจะเดินตามหลังเขาอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าสมองมันหายไปไหน นี่อ่ะ ให้เห็นสมองเขาอยู่ตรงนี้ นี่คือการ์ดเขานะครับ นี่ สมองเขาอยู่ตรงไหน นี่ where is my brain แล้วเขาบอกว่า oh my อะไรเนี่ย charming brain charming brain ไปเลย พร้อมครับทุกคน อันนี้บอกเลยว่าซองนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
Secret
secret หรือเปล่า ใหญ่กว่าเพื่อนเลย นี่ตัวใหญ่ อ่ะ ลุ้นดูนะ แกะเลย
Secret นะไม่ใช่ ไอ้นี่
เอายังไม่ใช่ secret
ตัวที่เราอยากได้อยู่
อ๋อ แต่ตัวนี้ที่มี detail เยอะๆหน่อยนะครับ
99
นี่ ตัวนี้นะ เดี๋ยวแกะให้ดู
99
99 99 99 เป็นตัวดาวอ้วนขี่แกะ นะครับ ดาวอ้วนขี่แกะ ดาวอ้วนขี่แกะมาพร้อมกับ มาพร้อมกับเมฆเหรออันนี้ เมฆหรือเปล่านะ
ฐานเขาใช่
นี่มีฐานด้วยนะลองไฟดู โอ้อันเนี้ยถือว่าเป็นทำดีมาก เป็น art toy ที่ถ้าใครอยากจะสะสมเป็นคอลเลกชันแรกเนี่ยแนะนำสวย ดูไม่เบื่อเลย มี detail มาก อันนี้ นี่การ์ดเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ สวยงามครับตัวนี้สวยก็ชอบอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ชอบพอๆกับ Where is my brain สมองฉันอยู่ไหนเลยนี่สมองฉันอยู่ไหนแล้วก็อันนี้ น่ารัก ไปกันต่อเหลืออีก3กล่องนะครับ มาลุ้นดูว่าเราจะได้ secret กันไหมนะ เอากล่องมุมแล้วกัน ไปเลยนะครับ ทุกคน
อยากได้พระจันทร์
อยากได้พระจันทร์ลองดูว่าจะได้พระจันทร์ไหมพระจันทร์ชื่อว่าอะไรนะ
Just a tad sweeter.
A Test Sweeper อ่ะไป
Sweeter.
Sweeter อาจจะได้นะครับ ไปดูกันแกะแล้วนะทุกคน
ใหญ่
ป่ะ ตรงข้ามกับพระจันทร์
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ เราได้พระอาทิตย์นี่น่ารักอ่ะเนอะ
พระอาทิตย์ มัดแกะ
นี่ It's sunny ครับข้างหลังเขาเขียนว่า It's sunny นี่ตัวนี้นะครับเขามากับโอ้ยมาน่ารักมากับนกสองตัว เห็นไหมเห็นนกไหม น่ารัก ตัวนี้เป็นตัวพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์แล้วก็มีพระจันทร์ด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีพระจันทร์เซตของเขา <laughs> ลุ้นอีกสองกล่องว่าเราจะได้ secret ไหมตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างอะ มันเหลือพระจันทร์เนาะ มันเหลือพระจันทร์กับตัว
พระจันทร์ เจลาโต้
Heartbreak ได้ไปแล้วใช่ไหม
มูนเจลาโต้
Moon Gelato เหรอ
อือฮึ
ลุ้นดูครับ ไปกันต่อ
พระจันทร์
พระจันทร์ได้ไหมพระจันทร์ดูว่าความยากมันจะขนาดไหน แต่ไปแล้ว The Moon ออกแล้วครับผมนี่
เย้
The Moon มาแล้วครับ The Moon มาแล้วครับเขามาพร้อมกับ มีอะไรเป็นพ็อปเขาไหม อ๋อ The Moon ไม่มีพ็อปใช่ไหมไม่มี
ไม่มี
พ็อปนี่การ์ดเขานะครับ แล้วก็ นี่ด้านหลัง มือเน่าหรือเปล่า อันนี้เราเหลืออะไรนะ
มูนเจลาโต้
Moon Gelato ก็คือตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ Moon ก็คือเราก็จะได้ secret เป็นตัวดาวอ้วนขี่เต่า ไปเราลุ้นดาวอ้วนขี่เต่า ให้ลุ้นเกินนะ ให้ได้ดาวอ้วนขี่เต่าทุกทีเถอะ มันเหมือนเต่าไหมนะ เหมือนเต่าไหม ไม่รู้อะว่าเต่าหรือเปล่า แต่มันก็เหมือนไอเจลาโต้เหมือนกัน <laughs> เอาไปสงสัยจะไม่ได้ secret แน่เลย ใช่ไหม
อ่าใช่ เจลโต้
ชีเต่า <laughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน
มูนเจก็น่ารัก
มูนเจลาโต้มูนเจลาโต้ไม่มีพ็อปนะ แต่ว่าสวย เป็น
ไอติม
หมวกไอติมอ่ะ เหมือนไอติมโคนอะนะ เขาก็น่ารักของเขานะ ทำสีทำอะไรได้น่ารักมากเลยครับ เนี่ยตัวสุดท้ายไว้ตรงนี้ อ่ะไม่ได้ใช่ไหม กับการ์ดนี่การ์ดเขานะครับมูนเจลาโต้นี่ด้านหลังนะ สวยงาม 9 ตัวนะครับ เป็นไงครับทุกคนชอบคอลเลกชันนี้ไหมครับ แต่ว่าแนะนำนะ ถ้าใครอยากจะ ซื้อเป็นคอลเลกชันแรกหรือว่าไม่รู้จะซื้ออะไรเนี่ยซื้อคอลเลกชันนี้ก่อนเลยอันแรกเลย สวยงามมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดูแต่ละตัวว่าเป็นยังไงสำหรับ EP นี้ แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วติดตาม EP ถัดไป โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ